วันอาทิตย์ว่ะ มาแล้ว มาแล้วสามท่าน มาแล้วสิบสี่ท่าน มาแล้วสี่สิบสองท่าน
เอาข้าวเดียวเบิ่งหลายเลย
มาแล้วแปดสิบแปดท่าน มาแล้วร้อยยี่สิบสามท่าน มาแล้วร้อยเจ็ดสิบสามท่าน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ทุก
อ่อนก็มา
ผู้ติดตามปิ้ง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 เห็นของเขาเลยเด้
มาแล้วร้อยเก้าสิบสี่
อาจจะไปเปิดตั้งนี้ละ
มาแล้วสองร้อยสามสิบเอ็ด
นั่นแหละ
สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดูนะ สี่ร้อย สิบหก สี่ร้อยห้าสิบสี่
แมว
อ๋อ สี่ร้อยแปดสิบแปด ห้าร้อยยี่สิบเก้า สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสด
เออี บัว บัว
บัวบัวบัว
บัว บัว
สวัสดีแฟนคลับแม่แตนใจเกินแสนจ้า
บัว บัว บั
สวัสดีแฟนคลับน้องพลอยน้องเพชรค่ะ
บัว
โอ้อะไร ถือไฟนี่
บัว
มาให้กินหน่อย เอามาให้กินหน่อยอย่างมันถือย้ายมาหัน นี่เก็บเก็บอยู่ซีนี่ สวัสดีในวันที่อาบน้ำครั้งเดียวนะคะ วันนี้ <laughs>
อืมเอตีโน
เอออาอาบน้ำ
จ้า
ให้น้องกินหม่ำเนาะให้น้องกินหม่ำเนาะ เอาพี่กินหม่ำแทน โอ้ย เอา พี่ทำไมต้องกินหม่ำแทนน้องเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเนาะพี่พลอยกินอยู่ค่ะ น้องเพชรอย่าเพิ่งกินนะคะ น้องเพชร น้องเพชรอาบน้ำยัง เพชรอาบน้ำยังเนาะ พี่พลอย
เออ
อาบอุ่นไหม
ไม่
เอา เออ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 มีคนหยิกยาย <laughs> เออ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 อาบอุ่นไหม ว้าว ไหนมาเออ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  ให้ดูหน่อยดูหน้าหน่อยจุ๊ย <laughs> อะไรแล้วแล้ว พี่พลอยคนไหนยกมือขึ้นนะคะไหนพี่พลอยคะคนไหนคะ คนไหนชื่อพลอยคะ ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ไหนยกมือขึ้นค่ะ
ไม่
อืม
โอ้ไม่โอ้
ย้ายมันแขนว่าหลังมือ
มีแต่ไม่อย่างเดียว ตาเล่นวดอยู่ ยายก็นวดอยู่
นกเบิ่งกันนะมันแขน บ่เขียนนกเขียนทั้งมันเป็นไหม
จะออกไปหายายนะคะ
ปวดบ่
จะออกไปหายายหนูนะคะ
ถอยบ่
ไปหายายหนูโรงพยาบาลนะคะ
บ่ บ่ตรวจ บ่ตรวจ อืมตรวจ
อืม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 
อ้าว เป็นไรไหมครับ
อืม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 จี้จี้ จี้คนจี้จะน้องเหรอ
อ้าวหัวสั่น
จะเอา
นี่นี่เจ็บ
ดูดูดูพี่พลอยพี่พลอยทำอะไรมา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 พี่พลอย หาบ้างพี่พลอยดิพี่พลอยแล้วแล้วพี่พลอย นี่พี่พลอยทำอะไรเนี่ยนู่นนู่นพี่พลอยอยู่ข้างล่างนั่นดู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  น่าว้าว ว้า โอ้โอ้จะโอ้นะพี่บอกว่าโอ้ ไหน ไม่โอ้ ไม่อะไรอะลูก
ยื
เด้งดึงหนูจะไปเด้งดึงไหน
ยื
เด้งดึงที่ไหนลูก โอ้ตรงนู้นเหรอ อืม
ไปล้ม
ไปนู้น เด้งดึงเด้งดึง ดึงจะดึงดึงเด้ง
มื้อนี้วันหยังวันอาทิตย์ติ
โอ้ย
แม่
No.
เอ้าฮู้ได้ไง
Oh, no, baby, baby, baby.
ไว้
บอกเขากล้องเลย
เอา เอา
เอา
ใส่หนังนี่
จ้า ว่าไงเอามาหม่ำลูกมา เอ้ยนอนสับหัวแรง นอนในแรงสิละโอ้
ไม่ ไม่
อ่า หม่ำนะคะ หม่ำนะคะ
เอา
เอา
มามีนี่
ไปเอาขวดมาให้หน่อยไป
กดมาเร็ว
ไม่ไม่ไปเอานมกล่องมาให้หน่อยนะ อ๋ออันนี้อันนี้ของพี่พลอยนี่ของหนูอยู่นี่อ่ะ พลอยอยู่นี่อยู่นี่เอากินก่อนเลย กินเลยค่ะ กินเลยค่ะจับเอาเลยค่ะ พี่พลอยจ๋าเอาขวดนมมาให้หน่อยเอากล่องนมมาให้หน่อย อ๋ออันกินของพี่ก็ได้เหรอคะ เอา <laughs> เอาทำยังไงเอาลูก อืม
อืม
จข้อ
อืม
การคุยคน
อืม
ดาดึงดึงกะดาดาดึงดึงดังดังดังกะดาดาดังดังคนไปเต้นนี่คนดังดังดังกะดาดังดังดัง
อย่าอย่าอย่า
ดังดัง
เจ็บท้อง อย่าเฮ็ดนะ
พ่อใหญ่หนวดพ่อใหญ่หนวดอยู่กับอะไรพละ ดังดังดังกะดาดังดังดัง แคมแม่มกับไอทิดมาแล้วไอทิดละไอทิดมาแล้วไอทิดท่านได้อาบน้ำอยู่ไอทิดจะได้อาบน้ำอยู่นอนหัวจะตื่นหัวจะตื่นตึงตึง ตึงก็จะดึงถึงดึง อาบน้ำแปรงฟันพี่พลอยแปรงฟันแล้วเธอยังไม่ได้แปรงฟันโจ๊ะตึงตะละดึงตึงตึงโจ๊ะตึงตะละดึงตึงตึงโจ๊ะ
โอ้ตาย ตายแล้วตาตายแล้ว
<laughs> กระโดดสะบักแห้ง
ตาตายแล้ววันนี้
ไหว
ตาตายแล้ว
เอ้ย
อืมตาตายแล้ว
เอ้ย เอ้ย โอ้ย
เอาลูกขึ้นก็ได้วันนี้นะ ลูกขึ้นย้ายสิ ย้ายสิโต๊ะท้องไง
โอ้ยอยู่จากเยอรมันเหรอคะขอบคุณค่ะ
ตา
ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณพี่สาว หรือว่าคุณน้องสาวกางเกงวะคือแต่น้องมาเลยเนาะ หัวหอม
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง
อามา
สิมาไปแล้วหนึ่งยัง
ไม่
ไม่
ขอไปก่อนนะ
ของเพชรพลอยนะไม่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 นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
ปัดตุ๊กตาตัวใหญ่อยู่ใส่ละตัวงาม
ไม่นะ
ตัวคือคน
ของกองคนกุดจุด
จัก อยู่ในห้องสิ ไม่นะ ไม่นะ
เกิด
ฮะอะไรนะลูก
อืม
นู่นไหน
ไม่เขาเกิดนะ
อืมรถพัด
ครับกองของไฟกับตาไม่เอาหรอก แต่ดูเฉยๆจ้าที่ลาเล่น
เหม็นหัวคน
ไม่
เหม็นหัวคนเนี่ย
ครับ
หาแล้ว เจนจ้า
จ๋า ใคร
พอได้กดอุ
โอ้ตาเล่อ้วกเหรอ <laughs> ตาตาเล่พูด
นอนฟังเลย
เยี่ยมนะเยี่ยม เออ
นอนฟังเลย
เออ
นอนฟังเลยไหม
อืมตาเอาให้อย่างนู้นแหละ
เออ ตาเล่อ้วกอ้วกเลยเหรอลูก
จังจังเลย ตาตาเยตา
จ้า
มันจึงแล้ว
น้องตื่นแล้วเหรอ
อืมนอนตื่นแล้ว น้องเพชรก็ตื่นแล้ว
ให้จริงแล้ว
อืมพอตื่นแล้วน้องเพชรน้องเพชรยังงัวเงียอยู่เลย เพชรยังงัวเงียอยู่เลยเพชรยังไม่ตื่นเลย
เลย
เพชรยังไม่ตื่นเลย ตื่นซะไปตื่นซะทีกันละดีจะกินหมกม่วงใบโบกเนาะ สุกไปเหรอ
มันเข่าเกียงไปเลย มองหน่อยนะได้เข่าเกียงไป
ไม่
สงกรานต์พอดีมันเป็นเริ่ม
พี่น้องเอ้ยเปิดไปใส่กับมีแตะข้าว
ผมเริ่มเริ่มเนาะ
กับข่อยกับว่าจากเบิ้งข่อยเลยตน แต่ผู้ที่เหลือชอดชีวิตกับสิมีน้ำมีข้าวกินบ่เฮาบ่กินน้ำมื้อนึง มันก็อยาก